ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญประจำปีพุทธศักราช 2568 ทอดผ้าป่าสามัคคี งานปิดทองจองลูกนิมิต ส่งน้ำพระรดน้ำผู้สูงอายุ ณ วัดโกรกช้างน้อย ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 12 และ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 12 เมษายน 7 นาฬิกา ตักบาตรทำบุญวันพระ 8 นาฬิกา เริ่มการบำเพ็ญกุศลต่างๆ เช่น ปิดทอง จองลูกนิมิต ตักไข่ปลาพาโชค การกุศล ลุ้นของรางวัลใหญ่มากมาย 18 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ กลางคืน ชมสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอน หมอลำขวัญใจแฟน นำโดยแมนจักรพันธ์ ยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงด้านหน้าเวทีที่ตื่นตาตื่นใจ ชมกันโต้รุ่ง
พร้อมหรือยังความหวังสองเราพร้อมหรือยังคนที่หวังขนองชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงน้อให้ตก
13 เมษายน วันมหาสงกรานต์ 7 นาฬิกา ตักบาตรทำบุญวันสงกรานต์ 9 นาฬิกา ประเพณีส่งน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล 12 นาฬิกา ทอดผ้าป่าสามัคคี เป็นอันเสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์พระครูไพศาลสุทธิคุณ เจ้าคณะตำบลพังเทียม เจ้าอาวาสวัดชายพะเนา รองประธานฝ่ายสงฆ์พระอธิการหวังโชติยาโน เจ้าอาวาสวัดโกรกช้างน้อย พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรวัดโกรกช้างน้อย ทุกรูปทุกองค์ จึงขอบอกบุญขอเชิญชวน สาธุชน พุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน ร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี ร่วมปิดทองจองลูกนิมิต จองเป็นเจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระอธิการหวังโชติยาโน 0807368524 หรือที่พระสุริโยฐานุตโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาส 065-313-8104 ท่านผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส.เลขที่บัญชี 020-230-322-633 ชื่อบัญชีพระสุริโยฟังสันเทีย เที่ยวงานบุญณวัดโกรกช้างน้อยในครั้งนี้ เที่ยวสนุกและได้มหากุศลใหญ่